ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจเดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครนายกอบจ.และสอบจ.คณะก้าวหน้านายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมนางสาวพรรณิกาช่อวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าได้เดินทางมายังบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้กำลังใจนายธัชชัยเมตโตผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการซึ่งคณะก้าวหน้าส่งลงสมัครสภาอบจ.ครบทุกเขตทั้ง36เขตเลือกตั้งด้านนายธัชชัยเมตโตผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการในนามคณะก้าวหน้ากล่าวว่าตนมีความพร้อมและมีความมั่นใจในการทำงานและขอโอกาสจากประชาชนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้จังหวัดสมุทรปราการดีขึ้นและไม่มีความหนักใจกับคู่แข่งที่เป็นคนดังมีชื่อเสียงผมเกิดและโตมีครอบครัวที่จังหวัดสมุทรปราการผมต้องการเห็นจังหวัดสมุทรปราการดีขึ้นแต่ที่ผ่านมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรดีขึ้นโดยคณะก้าวหน้าได้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำงานท้องถิ่นผมจึงอาสามาตรงนี้หลังจากนั้นผู้สมัครสอบจ.ทั้งหมดพร้อมด้วยนายธัชชัยเมตโตผู้สมัครนายกอบจ.ได้ร่วมถ่ายรูปกับนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าที่เดินทางมาให้กำลังใจบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการสำหรับการรับสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนั้นได้มีผู้มาสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ไปแล้วจำนวน5คนโดยในวันแรกตู่นันทิดาแก้วบัวสายที่ลงสมัครนายกอบจ.ในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าได้เบอร์1วันที่2พฤศจิกายนมีดร.รัชชานนท์ทองอารามได้เบอร์2นายนำพลคารมปาดได้เบอร์3และเมื่อวันที่4พฤศจิกายนนายอำนวยรัศมีทัศน์อดีตนายกอบจ.สมุทรปราการก็ได้มาสมัครเป็นนายกอบจ.เป็นคนที่4ได้เบอร์4และล่าสุดนายธัชชัยเมตโตได้มาสมัครนายกอบจ.ในนามคณะก้าวหน้าเป็นคนที่5และได้เบอร์5ทั้งนี้ยังคงเหลือเวลารับสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.และสอบจ.ในวันที่6พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันสุดท้ายอีก1วัน
พวกเราก็จะกลายเป็นกลุ่มการเมืองใหม่ที่ผูกขาดการเมืองโดยไม่สุจริตอีกเราไม่ต้องการให้พวกเราเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเริ่มที่ซื้อเสียงอย่าเริ่มทุจริตคอร์รัปชัน แล้วเราจะทำอย่างไร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน